มึงแล้วกูอยู่ฝั่งเดิมอีกแล้ววะ
จริง นะคะ
สวัสดี
สี่สามสองอ่ะนะคะวันนี้มางานเจ้าสัวกับโปรโมชั่นต่างๆที่พามาชิมงานเป็นไงบ้าง
ต้องบอกก่อนวันนี้ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนอีกทีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมอีกทีหนึ่งก็ขอบคุณทางข้าวตังเจ้าสัวด้วยที่วันนี้ให้แบบเราได้ให้โอกาสเราสองคนได้มาทำงานนะครับวันนี้ผมก็ดีใจมากๆเขาก็ดีใจมาก
เอ อืม
ดีใจมากๆ <laughs> ที่ได้มาวันนี้
ๆอืมดีใจ
ถามกามินหน่อยครับ
ซ้อมมาแล้ว
ว่าเจ้าสัวอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
ใช่ได้ลองเขาได้ลองลองชิมทุกทุกรสชาติเหมือนกันแล้วมีเจ็ดรสชาตินะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจเหมือนผมตอนเด็กๆนะที่ว่าเวลาเราเราได้กินหรืออะไรเราจะได้กินแต่รสหมูหยองแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เขามีหลายรสชาติมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ได้ลองได้ลองกินกันดูครับผม
อ่าใช่ แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานอีเวนต์อีกครั้งหนึ่ง
แฟนคลับ
แฟนๆก็ยังเยอะเหมือนกันเลยสำหรับ
อืมแฟนๆเยอะมากวันนี้อยาก
소감 그 참, 그 이벤트에 참여한 소감이 어떻게 되는지.
ขอบคุณไหม
อ่าขอบคุณทุกคนเอ่อที่มาเป็นกำลังใจวันนี้นะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ภาษาไทยแข็งแรงแล้วนะ
เก่งมากเก่งเก่งไวมาก
เออ สิบวัน
เขาเขาเขาอยากแบบว่าฝึกฝนแล้วก็แบบเหมือนพัฒนาตัวเองในในด้านภาษาไทยนะเพราะว่าเขาแบบอยากแบบตอบแทนทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยเพราะทุกคนน่ารักกับเขาเขาก็อยากน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้เห็นกัน
เออ ครับและฝากถึงชวนชวนชวนก่อนก็ได้ครับให้แฟนๆได้มาแบบชิมหรืออร่อยกับเจ้าสัว
อืม touch touch
ท่องมาแล้วอะ
เออนี่เอาทองมันเก่งกว่า touch
ท่องมาแล้ว
touch the touch touch the
อ่า test the truth เอ่อเขาทั้งเจ้าเจ้าสัวเอ่อทาชิมก่อนเชื่อ
ข้าว ตัง ท้า ว้าว <laughs> ยากมากนะคำพูดเนี่ยแต่ว่าแบบเก่งมากๆเลย
อ่าและแปลอีกนิดนึงครับ <laughs> เราเล่นเรา เล่นเรา เล่น
Touch touch the truth นะครับเข้าข้าวตังเจ้าสัวนะครับท้าชิมก่อนเชื่อคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมก่อนเพราะว่าอร่อยจริง
ก่อนเชื่อ
อันนี้ผมเป็นสินค้าหนึ่งที่เรากล้ายืนยันหรือแบบหลายคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
เออเออเออ
เพราะว่ามีขายหาซื้อง่ายด้วย ตามที่เซเว่นก็มีเลย
อืม
ก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าอร่อยแล้วก็อร่อยจริง ก็อยากแบบว่าท้าให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมก่อนเชื่อครับผมตามสโลแกนเขาเลยครับ
เออ ครับ นัทครับถามกามินได้หน่อยครับว่าได้กินไก่หรือยังครับอย่างวันนั้นที่เรียกร้องไป
<laughs> ได้กินไก่ยัง
กินไก่
กินไก่ยัง
กิน
กินกินแล้ว
กิน
<laughs>
กินทุกวัน
chicken อร่อยไหม
อร่อยไหม ไก่
Every day, every day กิน <laughs> Yeah.
everyday กิน
เออชอบเหรอเขาชอบกิน
เขาชอบชอบครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาได้เจออาหารไทยหลายอย่างมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่แบบทำให้เขาแบบอยากอยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็คือว่าอาหารอร่อย อร่อย อร่อย
ไม่ใช่เราเหรอ
อร่อย ไม่ไม่
เออ
<laughs> ตัว สาธุ แต่ก็คือว่าคือว่าเขาเขาชอบอาหารไทยจริงๆนะครับ
<laughs>
ตอนนี้คือแบบว่าเขาได้ผมจะจะไม่จะไม่แบบว่ายัดเยียดอาหารไทยที่แบบแต่ละคนเวลาแบบต่างชาติมาจะต้องแบบยัดเยียดเป็นอาหารที่แบบธรรมเนียมอะไรเงี้ยผมผมจะไม่นะผมจะแบบให้ได้ลองกินอาหารง่ายๆ
เออ
หลาย ๆอย่าง
เออ
easy food แบบน่ารักเขาก็จะแบบกินง่ายทุกอย่างกะเพราหมูสับชอบ
กะเพราหมูสับ yeah
คะน้าหมูกรอบก็ชอบ
yeah
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ถ้าชอบล่าสุดเลยที่ว่าเขาเพิ่งรู้นะคือกุ้ยช่าย
เอ้า
กุ้ยช่าย
อ่าอ๋อ
กุ้ยช่าย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
แบบเป็นชาวเกาหลีที่กินอาห หารมีกลิ่นได้แบบสบายๆเลยอย่าง
ได้ได้ครับได้สบายๆเลยแค่ว่าแบบก็ยังแต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่แบบอาจจะยังไม่ได้ชอบมากหรือแบบบางบางอย่างแบบเขาดมกลิ่นครั้งแรกก็คือไม่ชอบแต่พอชิมเข้าไปปุ๊บชอบก็เลยแบบต้องหลายๆอย่างมาลองดู
เออ อยาก อยากให้ละต้องถามว่าสิ่งที่กามินชอบอยู่ไทยเพราะว่าอาหารอร่อยหรือว่าอยากอยู่กับคุณแน็กชาลีครับ
태국에 오고 싶은 이유가 찰리인지 아니면 태국식인지.
ตอบดีๆนะ
Oh my god.
เอ้ยทำไมคิดอ่ะทำไมคิดอ่ะ
<laughs> 당연히 어, 전 음식을 정말 가장 중요하게 생각하는 사람이지만 태국에 있는 이유는 찰리 때문이죠.
ก็คือจริงๆปกติเป็นคนให้ความสำคัญกับอาหารเป็นหลักค่ะแต่ว่าที่อยู่ที่ไทยก็เลือกที่จะอยู่เพราะพี่แน็กค่ะ
อ๋อ เออเฮ้ยอ่ะขอถามกับไวรัลละกันที่เราไปไลฟ์สดขายน้ำพริกโอ้โห
ขอบคุณครับ
เรียกว่าซักสร้างความฮือฮาหนึ่งยอดทะลุแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่เราตอนนี้คือโลกออนไลน์ต้องพูดถึงคู่เราตลอดเลย
จริงๆมันมีทั้งความดีใจทั้งความกดดันนะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะเวลาเราทำงานไลฟ์เนี่ยผมกับทีมเนี่ยจะเหมือนเชียร์ก่อนเข้าทำงานบอลผมจะบอกทุกคนว่าเราจะไม่เน้นเรื่องถ้าเราพูดตรงเราจะไม่เน้นเรื่องการขายเราเราเน้นการขายแต่เราจะไม่เน้นแบบให้ใครมากดดันเรื่องยอดเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องบอกลูกค้าจริงๆด้วยตามความเข้าใจเลยอาหารขายง่ายอาหารคนตัดสินใจง่ายในการซื้อแต่บางสินค้าเนี่ยก็อยากให้แบบหลายคนแล้วก็ลูกค้าเข้าใจจริงๆด้วยว่าแบบว่าของบางอย่างแบบบางคนไม่ได้ใช้จริงๆมันก็จะขายยากหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นนะผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าแบบบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะเขาซื้อไปให้เพื่อนๆให้ครอบครัวแต่ว่าเขาอยากสนับสนุนเราแล้วก็ก็อยากขอบคุณมากๆแล้ววันหนึ่งถ้าผมแบบทำอะไรกลับคืนได้จริงๆก็จะพยายามกลับทำกลับคืนให้ได้อะไรเงี้ยเข้าใจ
ครับ แต่เรา เขา
아, yeah.
นี่ แต่เราแต่เราคิดไหมครับว่าแค่หนึ่งชั่วโมงก็ปาไปเจ็ดล้านแล้วอ่ะแบบ
<laughs>
ก็คิดก็คิดคือจริงๆว่ามันมัน
เอาก็คิดว่า <laughs> เพราะ
มันเป็นแบบหลายอย่างคือคือด้วยด้วยของกินแล้วด้วยพี่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยแล้วการมาเนี่ยด้วยสถานที่ที่แบบมันดูสนุกอย่างบางวันเนี่ยเราเราไลฟ์หลายคนก็จะบอกว่าคิดว่าแบบว่าเขาเครียดเขาอะไรผมจะบอกว่าไม่เครียดนะจริงๆเขาเป็นคนที่แข็งแรงนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบอ่อนแอขนาดนั้นที่ทุกคนจะต้องแบบมาห่วงขนาดมดกัดยุงกัดมาด่าผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้เขาแข็งแรงกว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เพื่อนๆรู้จักอีกนะแล้วก็ที่สำคัญคือบางทีอะแบบการการไลฟ์ทุกวันอะมันก็จะมีวันที่สนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็อยากให้แบบเพื่อนๆเข้าใจจริงๆแต่ตัวผมกับเขาอะก็พยายามทำให้ทุกอย่างแบบดีที่สุดเพราะเขาก็จะพยายามตั้งใจทำงานแบบ
อืม ถ้าถามถาม เออ เออ
ให้ดีที่สุดตลอดอยู่แล้ว
ถามกามินได้ไหมครับว่าจริงๆเราชอบขายของไหมครับแล้วสนุกไหมเพราะว่าเป็นแฟนเป็นห่วงเรื่องที่แบบว่านัดพามาขายของแล้วแบบกลัวจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
장사하는 거를 좋아하는지 아니면 좀 부담스러운지 여쭤봤는데
아니에요. 저는 그런 부담스럽다는 생각은 한 번도 안 해봤어요. 재밌었어요. 그러나 이제 언어가 안 돼서 사람들한테 죄송했을 뿐이지 그거 말고는 전 재밌어요.
เขาบอกว่าเขาสนุกมากนะคะที่ได้แบบมาขายอะค่ะแต่ว่าก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาบ้างที่ไม่สามารถสื่อออกไปให้กับแฟนๆได้รู้ทั้งหมดค่ะ
อือๆๆๆ
ได้นะ
ใช่
ได้นะอ๋อ
ก็คือคือเขาเขาบอกว่าสนุกสนุกมากๆแต่ว่าเขาอาจจะแบบรู้สึกว่ากังวลในเรื่องภาษาแต่ผมก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าไม่เวลาสิ่งที่คุณพูดอ่ะพูดไม่ถูกเนี่ยคนก็รักน่ารักจริงๆการแบบว่าไม่ได้พูดถูกต้องทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่น่ารักแค่ว่าแบบว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สอนคำอะไรที่แบบมันหยาบคายหรือใดๆทั้งสิ้นเลยหรือว่าถ้าใครมาสอนเขาเนี่ยผมก็จะถ้าผมเบรกผมก็จะเบรกเอียดทันทีเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยากให้เขาแบบน่ารักน่ารักไปนานๆจนว่าวันหนึ่งเขาแข็งแรงและเข้าใจในหลายๆอย่างก็เดี๋ยวให้เขาแบบจัดการอยากทำอะไรก็ทำนั่นได้เลยครับ
อืม อืม แล้วตอนนี้เป็นผู้ดูแลควบคุมกุมหัวใจเขาหรือยังครับเพราะดูแลดีขนาดเนี้ยคุณแน็ก
อ่า ก็พยายามดูแลให้ให้ดีที่สุดนะเพราะว่าเราก็มาทำงานด้วยกันส่วนนู่นดูแลหนักนู่นนู่นหัวหัวงอกนู่นเจ๊ปูเนี่ย
อืม เออ อืม
<laughs> ดังแล้วผู้จัดการผมตอนนี้ไม่ทำงานแล้วไปรับงานเอง
ดังหมดไงทั้งเซตเนี่ย
รับงานให้
อืม
<laughs>
ค่ะ
เป็นผู้จัดการแล้วก็รับงานตัวเองด้วยขายงานตัวเองครับผม
อืม เอ้ยจริงเหรอ
จริงครับใช่
คนที่จะมาแย่งงานเธอต่อไป
ใช่ใช่ใช่กาโม่เนี่ยกาโม่
เออ ไม่ไม่แต่ว่ามีงานพอเห็นคนแบบว่าเราขายได้ยอดเยอะกันนะก็มีคนติดต่องานมาเยอะมาก
มีเยอะจริงจริงๆเยอะเยอะสักพักแล้วครับผมแล้วก็พยายามต้องก่อนอื่นขอบคุณลูกค้าขอบคุณโอกาสที่แบบให้ให้เราสองคนได้ทำงานความตั้งใจของเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะเล่นมุกอะไรที่อาจจะเหมือนเหมือนคนต่างชาติที่แบบเข้าใจคำภาษาไทยแล้วก็เล่นมุกซ้ำๆแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจและเป็นห่วงเขาเกินผมจะบอกว่าไม่จริงๆเขาโตแล้วนะฮะแล้วเขาก็เข้าเข้าใจหลายๆอย่างและเขาอ่ะอยากทำงานจริงๆนะครับคือความตั้งใจของเขาก็คือมันเป็นโอกาสหนึ่งเขาเราก็คุยกันว่าเราไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนที่คนจะรักเราจะชอบเราเขาเต็มใจที่จะทำงานแล้วก็มีความสุขมากกับการมาทำงานครั้งเนี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบได้เข้าใจด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม เออ แต่ที่เป็นไวรัลของเมื่อวันก่อนที่ขายน้ำพริกคือ
อืมเอ้ย
เราเกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้ว
เอ้ย you taste Holland อ่ะ
เออ
มือหักครับผมมือหักมือหัก
보톡 보톡
อ๋อ
เออ
보톡
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะน่ารัก
เขาเป็นห่วงเปล่าเขาเป็นห่วงจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงใช่ไหม
เป็นเป็นห่วงแหละผมว่านะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะว่ามันมันใกล้กระทะมากนะครับผมไม่หรอกจริงๆเขาจะเขาจะไปหยิบไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าเชือกที่มันผูกกางเกง
เออ อืม
แต่มันพลาดไปหน่อยเออ
เออเขากลัวมันจะไหม้ไงแบบว่าเดี๋ยวมันจะไม่มี
ใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวมันใช้งานไม่ได้ ไม่ใช่ก็คือน่ารักน่ารักเป็นห่วงเป็นห่วงกันไปเป็นห่วงกันมาเนี่ยนะครับผมเออแค่จับถูกจุดไปหน่อยครับ
จริงๆตอนนั้นเราตกใจไหม
โอ้โหสะดุ้งหน้าแทบฟาดกระทะเลยไม่เป็นไรครับผมรู้สึกดีครับรู้สึกดีครับอยากรู้เหรอ
เขาอยากรู้เขาอยากรู้
อ่า
아
เออเออ
แล้วแล้วแล้ว
sorry.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วกามินทำไมถึงแบบว่าอยากไปช่วยแนทอะไรอย่างงี้เป็นห่วงอะไรเพราะกลัวจริงๆใช่ไหม
그날 어떻게 생각, 무슨 생각으로 어떻게 그 뭐를 걱정했 했기에 그렇게 하셨는 지.
아, 아니, 이제 바람이 그날 엄청 많이 불었는데 불이 불이 이쪽으로 오는데 그게 찰리가 메고 있던 게 천이었거든요. 천을 잡아주려고 한 건데 위치가 거기 있는지 몰랐어.
ก็คือวันนั้นลมพัดแรงมากนะคะ แล้วมันพัดไฟไปทางพี่แน็ก
อ๋อ
เยอะเขาก็เลยเป็นห่วง แล้วมันเป็นผ้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปแต่ว่ามันดันตรงพอดี
เออ
โอเคโอเคโอเคก็ผมผม
แต่ก็จำแม่นอยู่นะ
Why? Okay, okay.
โอเคโอเคแต่ผมผมก็แอบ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 เสียใจน้อยใจนิดนึงนะตรงที่ว่าแบบแม่เขารู้ความจริงหมดว่ามันไม่ใช่ฮอลแลนด์ครับ
เออ อ๋อมันเสีย self ตรงนี้เหรออุตส่าห์พูดมาตั้งนานเนาะ
<laughs> ไม่น่าเลยเราไปซะเยอะ
เออเออแล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารักไป
<laughs> น่ารักน่ารักตลกดีก็เป็นแบบน่ารักน่ารักครับผมใช่ใช่ขอบคุณทุกคนที่แบบแบบรักเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมคุณแนทแล้วช่วงเนี้ยดูเขาเรียกว่าเจอกันบ่อยไงคุณแนทเริ่มซึมซับภาษาเกาหลียังครับ
โอ้ไม่แล้วครับผม ผมนิสัยไม่ดีครับผมผมให้เขาฝึกภาษาไทยเยอะๆเพราะผมรู้รู้ชะตากรรมของผมอยู่แล้วผมไม่ได้ไปทำงานอะไรที่นู่นอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่างานของเขาคนที่จะรักเขามากขึ้นก็คือการที่เขาได้พูดภาษาไทยจนคนเข้าใจการที่เขาพัฒนาภาษาไทยได้รวดเร็วจนทำให้คนรู้สึกแบบว่าโอ้ประทับใจกับสิ่งที่เขาเป็นนะอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดตัวผมไม่รู้ว่าผมจะฝึกแบบไปแบบจริงจังมากทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะแบบมีฝึกบางคำเรื่อยๆบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
<laughs> ทำไมทำไม อ๋อ เออ อืมอืมอืม เออติดใจเขาเริ่มติดใจแล้วใช่ไหมสรุปว่าตอนนี้ก็เลยยังไม่มีแพลนที่จะกลับ
มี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 ครับผมคือคนเราเวลาเวลามาที่เนี่ยก็ต้องมีมีการกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปหาแบบหลายๆอย่างไปทำธุระที่นู่นบ้างเพราะว่าเขาก็แบบไม่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเขาโตแล้วเขาก็ต้องมีมีงานที่นู่นมีอะไรที่นู่นอยู่ด้วยครับผมใช่
เลย เห็นเขาบอกว่าอยู่ยาว เขามีแผนสรุปกลับตอนไหนครับ
ก็น่าจะแบบพอเคลียร์งานได้สักพักหนึ่งแล้วก็ให้เขาได้กลับไปพักผ่อนหน่อยแล้วก็ค่อยกลับมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ได้อยู่เล่นน้ำที่ประเทศไทย
อะไรนะฮะ
งานยาวไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
จิมันมันก็ยาวอยู่นะแต่ว่าก็คือเราก็แบ่งเวลาว่าแบบเราก็คุยกันว่าถ้าเขาแบบมีงานที่นู่นด้วยเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่นู่นให้ดีที่สุดเหมือนกันแล้วก็ถ้าแบบเขารู้สึกว่าอยากกลับมาที่นี่ก็กลับมาทำงานที่นี่สลับกันไปกันมาเพราะมันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีไม่ไม่ควรทิ้งที่ใดที่หนึ่งครับผม
ครับ แล้วตัว แล้วตอนนั้นจะมีไปส่งไหมเออไปเที่ยวหาครอบครัวเขาอะไร
แล้วแนทจะไปไหม
อืมอืมอืมผมผมก็มีมีมีถามเขาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็คงต้องรอแบบโอกาสที่แบบเหมาะเจาะที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเขาอนุญาตให้ไปกันอะไรเงี้ยเราก็ไปได้อยู่แล้วครับผม
อย่างเงี้ย มี plan ไหม อืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหน้าที่เรามีอะไรบ้างครับ ดูแลหัวใจ
<chuckles> ที่ไหนหัวใจ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการอยู่นู่น <chuckles> ผมผมจะเป็นคนที่อาจจะแบบว่าขอขอในช่วงแรกนี้นะครับจะขออนุญาตดูงานหลายๆอย่างเพราะว่าเรากันมีปัญหาเพราะว่าอย่างอย่างถ้าสมมุติว่าปล่อยให้แบบเขารับทุกอย่างหรืออะไรเงี้ยเองอ่ะผมผมมั่นใจว่ามันจะมีอะไรที่มีปัญหาแน่นอนคือผมว่าไม่ได้หวงอะไรนะแล้วก็ผมยังย้ำตลอดนะว่าแบบบางคนนะเข้าใจว่าผมแบบจับเขาเซ็นสัญญาส่วนตัวบริษัทหรือเปล่าเป็นเป็นเรื่องนึงที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขารู้สึกว่าเราแบบ
<laughs> อืมเหมือนเดิม
เขากลายเป็นเข้าใจอาจบางทีอาการเข้าใจผิดนิดนึงด้วยตรงที่แบบว่าทำไมเราไม่ไม่เซ็นสัญญาเขาซึ่งจริงๆอ่ะผมมารู้สึกว่าการที่ผมทำเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบผมไว้ใจมากแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบไม่มีใครทำแบบผมนะผมมั่นใจเลย การที่แบบว่ามันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างแต่ตัวผมรู้สึกว่าแบบผมอยากใจใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากให้ทางเขาได้เข้าใจจริงๆว่าแบบไม่มีใครทำอย่างนี้นะมันมีแต่ผลเสียผลเสียกับผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คืออยากให้เขามีความสุขเผื่อวันนึงแบบว่าถ้าเขารู้สึกเติบโตอยากทำอะไรมันจะได้แบบไม่สามารถมาแบบห้ามกันได้หรืออะไรเงี้ยครับ
แล้วชาลีก็เปลี่ยนไป
คือเราใช้ใจ
ไม่เปลี่ยนผมเป็นงี้ทุกคนอยู่แล้ว
เอ้ย
ผมเวลาไม่ไม่ไม่เวลาผมจะทำเพลงให้น้องๆอะไรผมไม่เคยเรียกร้องส่วนแบ่งใดๆทั้งสิ้นผมทำคือผมลงทุนแล้วก็โยนให้เลยทุกงานทุกคนที่เคยทำงานกับผมผมไม่เคยจับใครเซ็นหรืออะไรจริงจังอะไรพวกนี้เลยครับ
กามินเขารับรู้ไหมครับว่าแน็กจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ใช้ใจกับตัวกามินมาก
혹시 찰리가 진지하고 솔직한 모습인지 알고 있는지.
Yes. Yes.
Yes
ก็รับรู้ได้
yeah
Yeah.
ขอบคุณครับ
เฮ้ย แสดงว่าเราก็จริงจังมากเลยนะแม็กกับความความรักครั้งนี้
จริงจังจริงจัง จริงจังจริงจังผมผมปกติเป็นคนที่แบบถ้าพอจริงจังก็จริงจังมากอยู่แล้วไม่งั้นแบบเราจะเอาเสียเวลาไปแบบทุ่มเททำอะไรมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบมันบังเอิญนะมันมีหลายอย่างที่แบบเราต้องตั้งใจทำต้องอะไรจนมันแบบมันมีโอกาสมาอยู่ตรงเนี้ยผมก็จะคิดตลอดแล้วก็ถ้ามีโอกาสเวลาบางทีอยู่ด้วยกันสองคนก็จะพูดตลอดแบบว้าวมันเหมือนเหมือนฝันจริงๆนะแบบแล้วก็แบบอืมมันมันข้างหน้ามันจะเป็นไงไม่รู้แต่ตอนนี้มันก็คือเป็นอะไรที่แบบแปลกมากวันนั้นที่แบบเราดูเขาอยู่คนละที่แล้วเราอยู่ไกลกันแล้วก็วันหนึ่งแบบว้าวเราได้มายืนข้างกันทำงานแล้วก็แบบดูคนที่แบบมา support เขาดีใจมากสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
แล้วความปลอดภัยน้องอ่ะเพราะเห็นล่าสุดเหมือนว่าเรามีคนไปบุกถึงบ้านอะไรด้วยใช่ป่ะเออแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ความปลอดภัย อ่าบ้านบ้านผมบ้านผม จริงๆบ้านกับที่พักเนี่ยผมผมก็ใครจะว่าอะไรก็ผมว่าไปนะผมรู้สึกว่าจริงๆก็อาจจะขอช่วงเวลาบางช่วงเวลาในช่วงเวลาเลิกงานหรืออะไรต้องเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเขาบ้างแบบอย่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆดูแลของที่พักหรืออะไรผมก็อยากรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นความปลอดภัยอยากให้มันเป็นความความลับก็ดีนะที่เก็บเพราะผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้แบบไว้ใจใครได้เหมือนเขาจะแบบใจดีไว้ใจผมจะบอกแล้วอย่าไว้ใจใครแม้แต่คนในบริษัทผมด้วย
อืม เออ
คือผมเป็นคนที่แบบจริงจังมากไม่ว่าจะเป็นผู้ชายในบริษัทหรือใครเรารักกันมากแค่ไหนแต่ผมบอกว่าเรื่องหลายๆอย่างเราต้องไม่ไว้ใจแล้วก็ให้ดูแลตัวเองไปก่อนพอถ้ามันสักห้าหกเดือนปีนึงเขาอยู่ไทยแล้วเขาชอบแล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเขาแข็งแรงเรื่องความคิดกับแข็งแรงเรื่องแบบว่าการป้องกันการเจอคนแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยอิสระมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอยู่ไหมครับคนเข้าไปแบบดักรอ
มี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 อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งด้วยบ้านผมเนี่ยมัน ผมจะพูดไงดีคือตัวที่อ่ะมัน
มันอยู่หาง่าย
ผมไม่มีกำแพงบ้านจริงๆพี่ด้วยด้วยผมมันมีมีบ้านหลายหลังแล้วมีที่หลายที่ที่มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันซึ่งผมไม่สามารถทำกำแพงแบบยาวมากได้อะไรเงี้ยเพราะมันแบบบางจุดมันคือทั้งซอยจริงๆอะนะตัวตัวตัวบ้านผมผมเลยรู้สึกว่าแบบอืมแต่ก่อนนะแล้วผมเปิดให้เด็กๆอะเข้ามาเล่นน้ำเล่นสวนน้ำอะไรกันประจำอยู่แล้วแต่ว่าตอนหลังก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบเราไม่ได้เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพราะว่าหนึ่งมันเราอยากให้มันมีความส่วนตัวด้วยเวลาเราทำงานแล้วก็ปลอดภัยต่อเขาด้วยเพราะผมมีห้องน้ำสาธารณะของผมอยู่ด้วยในที่ของผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าออกบ้างเราไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยยังไงเราก็ต้องคอยเตือนกันตลอดระวังระวังห้องน้ำยะ
เออ อืม เย่ตอนนี้ก็รัดกุมมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ากลัวจะเป็นแบบว่าคนเข้ามาจู่โจมตัว
아
ใช่ครับคือไม่จริงไม่ได้ถึงกับจู่โจมจู่จู่โจมหรอกแต่สิ่งที่ผมอยากให้แบบรักษากันไว้คือพอเนื้อที่เรามันเข้าได้มาปุ๊บอะคนก็ชอบเข้ามากลับรถหรือว่ารู้เวลาเราไลฟ์ทำงานปุ๊บก็จะขับเข้ามาในในโซนบ้านเราในโซนที่เราอะไรเงี้ยซึ่งถึงมันจะไกลแบบหลายร้อยเมตรหรือว่าเข้ามาถึงก็มีมาถึงกันผมกลัวเรื่องที่ว่าพอคนนึงทำได้อีกคนก็มาทำแล้วมันจะกลายเป็นว่ามานั่งตรงสวนเราเต็มเหนียวเลยเพื่อรอดูไลฟ์หรือว่ารอดูเวลาถ่ายงานผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่สะดวกต่อผมกับทีมแล้วก็แบบทีมงานผมก็มีผู้หญิงหลายคนด้วยก็เลยแบบอยากอาจจะขอความร่วมมือตรงนี้จริงๆใช่ก็ขอของจริงนะครับขอว่าไม่ได้แค่กับผมกับกามินนะแต่กับทุกทุกคนทุกๆที่เราชอบใครเรารักใครรักได้แต่สุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตเหมือนเวลาผมอะผมเนี่ยอยากจะพาเขาไปกินข้าวมากๆเลยนะพี่
น้องด้วยอืม อืมอ๋อ พื้นที่ส่วนตัว ทำ นัดเตือนหน่อยลูก เสียงอันนี้ไม่ใช่เลยนะเหมือน
เฮ้ย ไม่คือผมพูดจริงๆผมอ่ะอยากพาไปกินข้าวผมอยากพาไปข้างนอกบ้างแต่
อ่าอย่าพา
อ๋อ
พี่เห็นคนไหม
ออกไปข้างนอก
ซึ่ง
อ๋อช่วงนี้ก็มันจะ
ผมมั่นใจว่า คุณไม่ได้กินข้าวแน่นอนถ้าผมไปนั่งสองคนบางทีผมก็อยากมีเวลาที่แบบว่าผมพูดตรงๆผมรักทุกคนมากๆนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ
ส่วนตัว private
เราเจอกันเงียบๆขอถ่ายรูปเงียบแต่ผมอ่ะผมจะไม่ชอบผมคนพูดตรงๆผมไม่แคร์อยู่แล้วผมคนไม่ชอบคนที่แบบว่าผมไปนั่งกินข้าวแล้วคือคุณเห็นว่าเป็นเราปุ๊บตะโกนเฮ้ยเสียงดังมากคือตะโกนเสียงดังแบบเอ้ยพาสาวมานู่นนี่เอ้ย
เออ แต่ยาก อ๋อ
อ่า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 
เอ้ยกามินคือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าบางทีผมกำลังจะตักข้าวเข้าปาก
เข้าใจ อืม
เออไปไปเราต้องกลับกันก่อนนะเพราะว่าแบบคนเยอะมากเพราะแบบพอมันมันไม่สามารถกินได้จริงๆพี่ตัวเพราะว่าตัวเขาแบบว่ากำลังน่ารักแล้วคนชอบเยอะมากเลยก็อาจจะขอ
อ๋อก็เลยต้องรีบกิน อ่า
ใช่ขอคือไม่ใช่ขอความเป็นส่วนตัวก็คือขอความแบบว่า เห็นใจกันนะแล้วก็ขอความร่วมมือคือคือ
ขอพื้นที่นิดนึง
คืออาจเจอกันเงียบๆขอกันถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักเงียบๆได้แต่แบบขอแบบไม่ตะโกนแซวเล่นอะไรที่มันแบบเกินขอบเขตอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ยังไงผมก็ยังต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้เขามีโอกาสมายืนวันนี้แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบวันนี้รวมถึงตัวผมด้วยที่ได้รับความรักจากคนหลายๆคนเข้ามาเพราะบางคนเนี่ยเขารักเราเขาชอบเรามากจนบางทีเขาก็ลืมว่าอะไรมันถูกผิดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่โกรธกันอยู่แล้วแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราจะอาจจะออกมาพูดกันเตือนกันได้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับผมใช่
อ่า อืม เออ เออยังไม่ได้เลื่อนสัก
นอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วตอนนี้ความชัดเจนของ
อืม
เออ
ความสัมพันธ์ของคู่นี้จำกัดความว่ายังไงคะ
อืม ผมก็ก็ยังย้ำเหมือนเดิมผมผมจะบอกให้ว่าเรายังย้ำเหมือนเดิมว่าผมผมก็ให้เป็นว่ามีนี่คนเดียวเลยนะ
อ่า
<laughs> มีเขาคนเดียวใช่ใช่แล้วผมก็เป็นเวลาผมคุยใครผมก็จะพูดงี้ทุกทุกครั้งนะเพื่อนๆก็เห็นนะถึงจุดจบมันจะเป็นไรก็ไม่เป็นไรนะ
นี่คนเดียว
เออ
อ่ะ
แต่ว่าคือผมอ่าผมให้เกียรติก็คือผมผมมีอยู่คนเดียวนั่นแหละแล้วก็จริงจังมากตัวผมจริงจังมากไม่งั้นผมไม่ไม่มาทำอะไรที่แบบมัน
มีเขาคนเดียว
อืม
มันต้องเสียเวลาหลายอย่างอะไรเงี้ย ไม่ต้องแปลก็ได้เดี๋ยวแปล
รีบ แปะแปะแปะ
อ่า
ฝากฝากถามกามินหน่อย
รีบขอนะรีบขอนะเพราะจะกลับแล้วนะ
อ่า
อ่า
อ่าก็คือแต่ก็คือผมผมอีกเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนที่ว่าหนึ่งสองสามมาตกลงบอกว่าเฮ้ยเรา
สงกรานต์อ่ะ
ไอ้คบกันนะ
เป็นคบกันนะผมรู้สึกว่า
อ่า
ในคนที่อายุสามเอ็ดสามสองอย่างพวกเราอ่ะยังไงอ่ะมันก็ต้องดูท่าแท้กันไปก่อน
เออ
<laughs> ผมไม่ใช้คำนี้ก็ต้องดูดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนเราต้องมาทำงานกันทุกวันแล้วเราก็ใช้โอกาสเนี้ยดูคุยกันแอบมุ้งมิ้งกันในบางช่วงแอบไปไหนมีโอกาสอย่างวันเนี้ยเลิกเร็วใช่ไหมผมก็อาจจะขออนุญาตเออวันนี้ผมไม่มีไลฟ์ใช่ไหมเฮ้ย
อ่า
เออ
อ่า
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เออ
고 시 간이 남으니까
เออ
ถามกามินเลย
혹 시 나중에
ถามได้เลยถามเลยให้ให้ให้คุยกับเขาบ้างเดี๋ยว
อ่ะ
เพราะคนอยากฟังเสียงเขา
กามินบอกว่าเอ้ยนายบอกว่าจริงใจกับกามินคนเดียวกามินรู้สึก
เอ่อมีแต่มีแค่คนเดียว
혹시 지금 찰리가 가민님한테 진지하고 그렇게 생각하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하고 있는지.
아
อ่า
<laughs>
<laughs> สบายสบายน่ารักน่ารัก
มันเขิน
어, 네, 귀여워요. 귀엽고, 어, 긍정적으로 생각하고 있고, 솔직해서 좋고, 어, 아직도 저는 찰리가, 아, 진심인 건 알겠지만, 정말 진심인지 저도 이렇게 좀, 조금 조심스럽기도 해요.
ก็แบบพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากค่ะเขาคิดว่าพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็รู้ว่าจริงใจแต่ว่าลึกๆเขาก็ยังคิดว่าแบบจริงใจจริงๆหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน
อ๋
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเรื่อง
อ ก็ต้องดูไปก่อน
เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ไม่มีอะไรที่ผิดถูกเลยนะครับเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติมากผมเจอกันทั้งหมดเนี่ยเพิ่งระยะเวลาจริงๆเนี่ยแค่สองอาทิตย์เองอาทิตย์สองอาทิตย์ซึ่งผมสำหรับว่าคนที่ว่าเราอายุน่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครที่อยู่ใน
อืม
พี เค หรือแม้แต่ตัวเขาเองน่ะชีวิตจริงเราจะเป็นนิ่งกันมากนะครับตัวจริงเขาก็นิ่งมากหลายคนอาจจะแบบว่าไปเข้าใจว่าเขาแบบเหมือนเด็กหรืออะไรจนแบบว่าไอเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับตัวจริงเรากับเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วก็การที่แบบเราจะคบกันจริงจังหรือการที่จะอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็จะบอกว่าตัวผมก็จะทำให้ให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างใช่ครับผม
อ่า ครับ อืม
แล้วก็เขาน่ารักมากๆครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
พี่แน็ก
มีราคา
วันนั้นที่เรา พี เค กับคุณพิมประภาเขาหึงเราสิไหม
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกก็มีมีจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คือคือในในการ พี เค หลายคนรู้อยู่แล้ว พี เค ผมก็ยังจะพูดตรงนี้เวลาผมเข้าไปผมก็คือนักแสดงเหมือนกันทุกคนแสดงตัวผมเองอ่ะก็เป็นนักแสดงตัวตัวหนึ่งเหมือนกันที่ว่าเวลาผมโดดเข้าไปใน พี เค ผมก็ต้องแสดงด้วยแล้วก็เอาความจริงไปผสมด้วยหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักอยู่แล้วเพราะมันก็คือ พี เค มันก็คือช่องทางการทำงานช่องหนึ่งซึ่งเขาเจอทั้งคนนู้นเราเจอทั้งคนนี้มันจะไม่มันไม่ควรห้ามกันอยู่แล้วแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าว่าเวลาเข้าไปเข้า พี เค ใครอ่ะไม่ต้องไปแบบว่าแบบว่าเครียดแทนผมหรืออะไรเพราะว่ามันคืองานของทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็น่ารักน่ารักกันทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะพี่พิมพ์그리고
อืม
찰리가 핌님이랑 같이 피케 하실 때 핌 핌 파파 님
เข้าใจการทำงานเราหรอก
네, 얘기하실 때
boyfriend
진짜로 질투하는지
아, 전혀요. 저는 그분한테 전혀 하나도 없어요.
ไม่ได้หึงจริงนะคะ
อืมอืมน่ารักน่ารักน่ารักครับผมนะมีอะไรอยากคุยกับเขาไหมเผื่อได้คุยสักคำถามสองคำถามเผื่อคนอยากได้ยินเสียงเขา
อืมตอนนี้พูดไทยอะไรได้แบบว่า
พูดอะไรได้บ้าง
มีคำไหนที่ชอบภาษาไทย
ได้ไหมยาว
태국어 어떤 단어를 할 수 있는지 한번 말씀해 주세요.
แบบ advance
태국어요? 아,
กุ้ยช่ายได้ยัง
<laughs> กุ้ยช่ายคำไทยเหรอ
กุ้ยช่าย
아,
ภาษาจีน
인, 인디톨라 프라마 맞나? 인디톨라 프라마? 맞아 요?
ยินดีต้อนรับเหรอ
인디톨라 만 나서 반갑 습니다.
ยินดีต้อนรับ
아닌가?
ยินดีที่ได้รู้จัก
인디 아, 디, 이, 아, 인디티다이로짜.
อ๋อ
음,
อาหารอาหารไทยพูดอะไรได้บ้าง
라 왕,
ลาหวัง
라 왕,
ละวางต่อ
음,
ละอะไรอีกผัดต้มยำกุ้ง
푸 타이 아, 똠양꿍, 파시유,
คณะ
아,
กะเพรา
까, 까파모사?
กะเพราหมูสับ
<laughs> 아, 이름은 너무 헷갈리고 비슷해서 자꾸 까먹어요.
แบบว่าชื่อมันคล้ายๆกันบางทีก็สับสนแล้วก็
เออ
อืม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 
ลืมค่ะ
อ่ะให้น้องก็สุดท้ายละกันทักทายแฟนๆที่ติดตามและคอยเชียร์และให้กำลังใจสองหนุ่มก็ได้
อืมอืม
팬들한테 인사 좀
아, 어, 한국말로 해도 되나요? 아, 어, 여러분 정말 항상 감사드리고요. 항상 감사함을 잊- 잃지 않겠습니다. 어, 이 자리에 와주셔서 정말 감사하고 항상 어, 그냥 그냥 믿고 저 있는 그대로 봐주셔서 정말 감사합니다.
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชื่อ แล้วก็ดูเขาที่เป็นเขาอะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ.
สิ